นิชา วันนี้นิชาขยันนะคะ นิชาช่วยหม่าม้ากวาดบ้านด้วย เป็นไงคะ สะอาดหรือยังคะ อืม อ๋อ ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ กวาดอีก เออ กวาดซะ หืมทำไมกวาดเข้าไปข้างในอ่ะลูก หนูต้องกวาดออกมาข้างนอกสิคะ เออ กวาดจากข้างในมาข้างนอกลูก เอากวาดออกมา กวาดออกมาค่ะ กวาดมานะคะ เออ กวาดมาค่อยๆกวาด อ๋อ ต้องยกพัดลมด้วย เออ อ๋อ พอแล้วลูก พอแล้ว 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 ต้องยกพัดลมด้วยเวลากวาดนะคะ อ้าว อ่ะกวาด กวาด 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 กวาดค่ะ กวาด ไม่กวาดเหรอคะ อ่ะยิ้มหวานๆหน่อย คนสวย โอ้โห ยิ้มเก่งนะดูเลย โอ้โห เออ โอ้ยเหนื่อยแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ พักเหรอคะ อ๋อ พัก อืม